สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็ผมบอสนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับนาฬิกา Orient อีกหนึ่งเรือนนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าเพื่อนๆต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับรูปแบบที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้แน่นอนนะครับ แต่อาจจะตกใจนิดนึงในเรื่องของเฉดสีนะ เพราะรุ่นนี้มันเป็นในหน้าปัดน้ำเงินที่ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆเนี่ยก็ผมเคยรีวิวเจ้าตัว 305S ไปแล้วที่เป็นหน้าปัดสีขาวกับสายหนังนะครับก็ทำออกมาทั้ง 2 คลิปนะ บอกเลยมันเป็นรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะคุ้มราคา แล้วก็แบบตอบโจทย์กับคนแบบวัยทำงาน เริ่มใส่หรือว่าจะใส่ออกงานด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นเรือนหนึ่งที่คุ้มค่ามากนะครับ วันนี้เราจะไปดูในรุ่นของตัว 303 นะครับ เป็นตัวหน้าปัดสีน้ำเงินกับนารูปแบบของสายสเตนเลสนะครับ ก็ก่อนที่เราจะลงลึกกันเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปดูในสเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ case size ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 41.5 มิลนะครับ ซึ่งมันเป็น case size ที่ไม่ใหญ่มาก คนแขนเล็กก็ยังพอใส่ได้ แล้วก็มาอยู่ที่หูสายถึงหูสายหรือว่า lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 48 มิลนะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่เลยนะครับ คนแขนเล็กประมาณ 6 นิ้วกว่า 6 นิ้วครึ่งเนี่ยถึง 7 นิ้วเนี่ยผมว่าใส่เลยเนี่ยสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับความหนามาเพียง 13 มิล แล้วก็หูสายใช้เบอร์ 22 นะครับ ตัวนี้จะกันน้ำอยู่ที่ 50 เมตร แล้วก็น้ำหนักของเรือนนี้นะครับอยู่ที่ 140 กรัมนะครับ ก็จัดว่าเป็นเรือนหนึ่งนะครับที่ดู luxury สุดๆนะครับ ใครที่ต้องการนาฬิกา look แบบเดรสออกหรูนิดนึง บวกกับต้องการหน้าปัดที่แบบออกแนวแบบคลาสสิกผสมผสานกับความเป็น contem แบบกึ่งเก่ากึ่งใหม่หน่อยนึงนะครับ เรือนนี้บอกเลยเลยว่าซื้อเรือนเดียวเนี่ยคืออยู่ยาวเลยไม่มีตกรุ่นแน่นอนนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะออกในแนวแบบกลางๆนะครับ ไม่ออกแฟชั่นเท่าไหร่จนเกินไป แต่ก็ยังอยู่ในฟังก์ชันที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นตัววันวันที่นะครับ ตัว Sun and Moon หรือบอก 24 ชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะเป็นในส่วนของวันสัปดาห์นะครับ มีครบหมดนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับ มาในรูปแบบของสีน้ำเงินที่มีการเล่น detail ของแสงเนี่ยบอกเลยว่าดีมาก หน้าปัดเคลียร์สุดนะครับ คือผมเวลาผมชอบพูดในหลายคลิปแล้วเนาะ ถ้าเป็นหน้าปัดสีขาวเนี่ย อย่างตัว 305 ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวออกมาเนี่ย คือมันใครเห็นก็คือหน้าปัดชัดหมด แต่พอมาดูในหน้าปัดสีมืดดูบ้างอย่างเป็นสีน้ำเงินอย่างตัวเนี้ย ก็ถูกใจเลยนะครับ ก็คือมันไม่ได้แบบตัดแสงสว่าง หรือว่ามันไม่ได้แบบสะท้อนแสงแบบวุบวาบจนแบบเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลยากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ถ้าเราดูในหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นกลิ่นอายของความที่มันเป็นหน้าปัดน้ำเงินอมดำ มีการ gradient การไล่เฉดสีในตำแหน่งที่มันต้องโดนแสงโดนเงาค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรือนนี้ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ดูผ่านๆเนี่ยเหมือนนาฬิการะดับแสนเลยนะครับคือหลักแสนเลยอะแต่ถ้าเกิดใครที่เคยเล่น Orient อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้แหละราคาตรงนี้ประมาณหมื่นปลายๆเท่านั้นเองนะครับแต่พอมาดูในป้ายจริงๆปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะตกใจตัวนี้ป้ายอยู่ของเขาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับซึ่งบอกเลยว่ายังไม่รวมส่วนลดนะครับ ลักษณะตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยคือคงไว้ถึงความเป็นนาฬิกา Orient อย่างเต็มรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ของตัวเรือนที่ออกแบบมาไม่ค่อยมีความฉูดฉาดอะไรมากเท่าไหร่นะครับเน้นแสงเล่นเงาพอสมควรนะครับไม่ถึงกับแบบตัดแสงเวอร์ๆโดยเฉพาะตัวขอบตัวเรือนเนี่ยที่ผมชอบมากในของรุ่นนี้ที่ผมบอกหลายๆครั้งเลยขอบตัวเรือนเนี่ยเวลาเรามองนาฬิกาลงไปแวบแรกเนี่ยเราจะเห็นตัวขอบตัวเรือนเนี่ยมันมีความดีดออกมาแบบ เหมือนมีอะไรครอบอยู่กับตัวเรือนหน้าปัดเลยนะครับมันค่อนข้างที่จะดูแวววาวมากนะครับแล้วเกิดพอเราไล่ลงไปในส่วนของตัวเรือนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นการตัดเงาแล้วก็การมาทำ detail ของตัวเนื้องานของตัวเรือนเนี่ยที่ปัดออกมาแบบด้านนะครับผสมผสานกับตัวเม็ดมะยมที่ทำออกมาในลักษณะที่ขนาดกำลังดีนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับตัวเครื่องก็ตัวนี้นะครับจะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง F6B2C นะครับการสำรองพลังงานของเขาเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 40 ชั่วโมง การขึ้นลานผ่านเม็ดก็ทำได้นะครับให้เข็มวินาทีก็ทำได้นะครับตัวนี้จะเป็นการโชว์กลไกของเครื่องนะครับใครที่ต้องการนาฬิกาฝาหลังแบบเกลียวโชว์กลไกนะครับเดือนนี้ถูกใจแน่นอนนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆในส่วนของตัวหูสายแล้วก็ตัวสายนะครับพอเรามาดูในรุ่นสเตนเลสแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสายตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์พอสมควรนะครับไม่เหมือนใครเลยนะครับมีการเล่นด้านซะเยอะนะครับก็เพื่อที่มันจะตัดกับตัวเรือนค่อนข้างที่จะดีนะแล้วพอเรามาดูในตำแหน่งของตัวข้อกลางในตำแหน่งของตัวเส้นกลางเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นตัวนี้มันจะทำออกมาในลักษณะแบบเงานะครับซึ่งเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ยการเล่นแสงของตัวเรือนนาฬิกาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับใครที่กำลังมองหานาฬิกาแบบลุคแบบหรูนิดนึงใส่ทุกวันใส่ทำงานอะไรเงี้ยเรือนเนี่ยผมว่าตอบโจทย์นะครับและที่สำคัญเป็นกระจก sapphire ด้วยนะครับก็สบายใจหายห่วงได้เลยแบบว่าเราจะไปชนนั่นชนนี่อย่างเงี้ยใครที่ไม่ค่อยระวังอะไรเงี้ยอยากได้นาฬิกาที่แบบเราอาจจะไม่ต้องระวังมากแล้วดูหรูด้วยเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจนะครับก็อย่างที่ผมดูเนาะเรือนนี้ค่อนข้างที่จะมีในไทยน้อยนะครับเพราะว่ารุ่นเนี้ยสีเนี้ยไม่ค่อยได้รับการโปรโมทเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นตัวจริงกันเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆไปชมในรุ่นของหน้าปัดสีน้ำเงินเพราะว่าผมเชื่อว่าในหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยกระจก sapphire ในราคาที่ไม่แพงเนี่ยผมว่ายังไงรุ่นหน้าตาแบบนี้สีเนี้ยมันต้องมีคนชอบแน่นอนนะครับซึ่งหนึ่งคนที่ชอบแน่นอนอยู่แล้วคือผมด้วยพอผมเห็นตัวจริงปุ๊บเนี่ยก็ ไม่รีรอที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างดีในรูปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูในนูหน้าปัดลึกๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันการทำงานของ Sun and Moon นะครับหรือว่าจะเป็นส่วนของวันที่สัปดาห์ต่างๆนะครับ การทำโลโก้ของทาง Orient นะครับบอกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุ้มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Orient นะครับในตำแหน่งโลโก้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นการทำสีนะครับเป็นการแปะนะครับ ซึ่ง detail ของเขาเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยที่เป็นออกน้ำเงินออกสว่างวาบในบางมุมที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความที่มันเป็น sun ray นิดๆอ่อนๆนะครับ แล้วก็บวกกับในตำแหน่งที่มันเป็นของวันนะครับ เราจะเห็นว่าตัววันที่เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์แล้วก็มี detail ของการ เน้นวันด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างมีมุมมองที่ไม่ใช่เป็นน้ำเงินสีโทนเดียวทั้งหมดนะครับ มีการตัด ไปตัดมาของในส่วนของหน้าปัดที่ค่อนข้างที่จะมองเพลินเลยนะครับเรือนนี้ ใครที่ต้องการแบบสีออกเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ชอบสีที่มันแบบ ยังไงอะ เรียบจนเกินไปอะผมว่าเรือนนี้มันอาจจะไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่แต่มันอยู่ในระดับกลางๆที่เราสามารถแบบดูโดดเด่นบนข้อมือบนแขนเราได้อย่างเงี้ยนะครับผมว่าเรือนนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมหมดนะครับ ในส่วนของตัวสายตัวบานพับต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมาแบบบานพับแบบบีบเหมือนเดิมนะครับ ก็งานของ Orient รุ่นนี้ก็ถือว่าเนียนมากแล้วก็ดีมากนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนในกลางคืนเนี่ยของรุ่นเนี่ยจะไม่มีพรายน้ำหรือว่า lumibrite นะครับ ก็ตัดไปสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาสายสปอร์ตเนาะเรือนนี้อาจจะเป็นแบบเฉพาะทางแบบสายทำงานอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเรือนเนี้ยเวลามันอยู่บนข้อมือผมเนี่ย 6.3 นิ้วอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่า มันมีความกระทัดรัดในตัว แล้วก็มีความที่มันดูเป็นนาฬิกา luxury ได้เลยนะครับ ก็ใครที่ชอบแนวนี้เนาะออกคลาสสิกนิดๆ ใส่ทุกวันเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าจะ ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว AK030L นะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขามา 14,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะก็ฝากร้านเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้หรือว่าเรือนอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมใน Shopee ได้นะครับ ใน Shopee เนี่ยหลักๆเนี่ยผมจะเอามาให้เพื่อนๆทำการผ่อนชำระนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ Shopee เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการซื้อแบบไหนเนี่ยโดยเฉพาะการผ่อนชำระเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับ ใครที่สนใจการผ่อนชำระเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แบงค์ไหนกี่เดือน 3 เดือน 6 เดือน 10 เดือนเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกทำรายการได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครสั่งซื้อทาง Line โดยตรงเนี่ยก็จะมีราคาพิเศษกว่าใน Shopee แน่นอนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เผื่อมีอะไรมาสงสัยก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ